ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ส่งภาพกันมาให้เราได้ชมกันแล้วนะครับนี่คือ V32 ที่ท่านพระอาจารย์เพียรอินหาดกรวดนะครับที่วัดสนามคลีตะวันตกอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยท่านผู้ชมท่านได้กรุณาได้ส่งภาพให้เห็นนี่แดงแล้วแดงแล้วท่านผู้ชม V32 ท่านผู้ชมลูกใหญ่เห็นไหม ลูกใหญ่ใหญ่ว่าอย่างนั้นนะไม่ใหญ่ธรรมดา <laughs> ท่านพระอาจารย์ได้ชิมแล้วนะบอกว่าสุดยอดเลยนะครับตั้งแต่ลูกอ่อนเลยเนี่ยไม่ฝาดนะท่านผู้ชมครับก็เป็นการ สื่อสารการรายงานมาให้กับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านได้รู้กันอย่างทั่วหน้า จะได้รู้ข่าวคราวกันช่วยกันพิสูจน์ความจริงว่าอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะพิสูจน์ความจริงกันไปเลย
สวัสดีโยมวิเชียร ต้นนี้ที่บอกว่า6จันนะตอนนี้ วันนี้วันที่30พฤษภาคม92วันแล้วครับ เข้าสีหน่อยๆ ตอนนี้กำลังต่อสู้กับฝนไม่รู้จะมีแตกบ้างไหม <laughs> สวยงามครับ3จัน เริ่มเข้าสีหน่อยๆแล้ว เห็นผลงานเลยสั่งคุณวิเชียรไป6ต้น6ต้นปลูกเรียบร้อยแล้วสั่งเพิ่มมาอีก3สั่งไปเมื่อวานเนี่ยนะ รอคุณวิเชียรส่งมาอีก3ต้น9ต้นโอ้ผลงานใช้ได้ นี่คือ V32 ปี2เดือนออกผลแล้วเนี่ย ใช้ได้เลยเดี๋ยวรอดูชิมผลอีกทีนึง <laughs> ไม่รู้ความหวานจะมายัง <laughs> สั่งคุณวิเชียรเพิ่มไปอีก3ต้นรวมแล้ว9ต้นนะเพิ่มนะ V32 เดี๋ยวถ้าดีสั่งเพิ่มอีก <laughs> นี่คือผลงาน เริ่มเข้าสีแล้ว V32 สุดยอด
กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะครับท่านก็กรุณาเป็นธุระในการถ่ายภาพมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รู้ว่าที่วัดของพระอาจารย์เนี่ยนะมีอินทผลัมสายพันธุ์ใหญ่ V32 นะครับแล้วก็ท่านก็ได้พิสูจน์ในการชิมตั้งแต่ผลอ่อนเลยปีนี้ออกปีแรกนะครับ6จัน8จันแต่ละต้นเนี่ยโอ้โห เต็มกันเลยแล้วลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยท่านผู้ชม ลูกใหญ่ๆแบบนี้กันเลยแล้วท่านผู้ชมดูที่โคนต้นของท่านพระอาจารย์นะครับก็เป็นการปลูกเป็นการดูแลตามปกตินั่นแหละนะไม่มีอะไรที่เป็นอะไรที่พิเศษวิเศษมากกว่าท่านอื่นเลยนะ ไม่ได้ใช้มนต์ <laughs> พระอาจารย์ยืนยันบอกไม่มีมนต์ไม่มีคาถาปลูกเกษตรธรรมดาธรรมดาละวิเชียรนั่นแหละเชื่อกันนะท่านผู้ชมนะนี่คือV32 นะครับนะที่พระอาจารย์ได้กรุณาส่งภาพมาโอ้โหท่านผู้ชมที่เคารพครับ ยิ่งนานวันยิ่งฝนมา เอาเป็นว่ายิ่งสวยงามครับ ต้นพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ V32 แดงจัมโบ้อินเดียของเราเนี่ยปรากฏว่าสวยงามมากเปิดหมวกเลยดีกว่าทนร้อนหน่อย <laughs> ตามนี้ท่านผู้ชม โอ้สวยงามสวยงาม โอ้ยิ่งนานวันยิ่งสวย นะฮะต้นใหญ่ต้นสวย งดงามนี่ดึงขึ้นมาให้ดูหน่อย โชว์โชว์โชว์ โชว์ นี่ ขนาดนี้โอ้โห นี่รากยาวหนามหนามหนาม ต้องตัดร่งตัดรากให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ดูเอาดูเอา <laughs> ดูเอาเลยสวยงามขนาดไหน สวยงามขนาดไหนโอ้ลืมไปท่านผู้ชมลืมโอ้ยเอาแต่จะโชว์ต้น ลืม นี่ ตอนนี้เนี่ย เอาล่ะท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายงานผลของการตรวจ DNA กลับมาน่าชื่นใจและก็น่าร้องไห้ <laughs> เป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชม <laughs> ไอตัวหนังสือแดงๆนะท่านผู้ชมนะคือต้นตัวเมีย ส่วนไอตัวหนังสือดำๆตัวเลขดำๆนะตัวผู้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมท่านผู้ชม ผมกำไรเยอะเลยเห็นไหมท่านผู้ชม <laughs> ดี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 นะผลตรวจของเขาแน่อยู่แล้ว ใช้เคมีราคาแพงนะห้องปฏิบัติการเนี่ยนะดูนะนับดู หมายเลข51นะครับ2ขีดนะท่านผู้ชมนะ DNA 2แถบเท่ากับตัวผู้นะท่านผู้ชม52 DNA 2แถบเห็นไหมตัวผู้ท่านผู้ชมนะอันไหนที่หากว่ามันผลมันไม่ชัดเจนเนี่ยเขาซ่อมหลายรอบนะท่านผู้ชมนะ เขาซ่อมหลายรอบเลย53 2แถบ ตัวผู้ท่านผู้ชมเอาไหม <laughs> ใครจะเอา <laughs> บางคนบอกว่ามึงอย่ามาเยาะเย้ยนะวิเชียรนะ นะครับส่วน54นะท่านผู้ชม54นะ1แถบนะเท่ากับเป็นเพศเมียเห็นไหมท่านผู้ชมชัดนะ55 1แถบนะท่านผู้ชมนะเท่ากับเพศเมียต้นตัวเมีย56 2แถบเห็นจางๆหน่อยแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับหลายเที่ยวหลายรอบของการพิสูจน์ของการตรวจของการ ทดสอบในห้องทดลอง เป็นตัวผู้ท่านผู้ชม2แถบ2แถบ57ก็2แถบท่านผู้ชมครับเห็นไหมหมายเลขนี้ฮะ57 2แถบนี่ยกตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมได้เห็นนะผลตรวจมา57 2แถบ58 2แถบเห็นไหมท่านผู้ชม 58 ก็2แถบนะครับ59 ก็2แถบท่านผู้ชมครับ ตัวผู้ฮะตัวผู้ <laughs> ผมดูเหมือนว่าจะมีความสุขใช่ไหม นี่แหละท่านผู้ชมได้เห็นว่าคือต้นทุนทั้งนั้น นะครับต้นทุนทั้งนั้นที่เรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันไปฉะนั้นราคาที่อยู่ในประมาณนี้ก็โปรดจงได้ มีความเมตตากรุณา มุทิตาและอุเบกขา <laughs> ให้กับวิเชียรเถอะนะท่านที่เคารพที่รักทุกท่านครับ ให้ได้เข้าใจกันนะของดีจึงบอกกันต่อแล้วก็ได้สื่อสารกลับมาให้กับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ได้รับรู้รับทราบกันอย่างทั่วหน้ากันไปท่านผู้ชมนะผลตรวจ DNA ท่านผู้ชมครับ นี่แหละท่านผู้ชมที่เคารพครับ กำลังเขาเรียกว่าตื่นเต้นกันไม่ไหว <laughs> มีความคึกคักแล้วก็มีความสุขกันมากมายนะหลากหลายสถานที่กันเลยส่งภาพ สายพันธุ์อินทผลัม V32 ที่ท่านได้ไปเนี่ยสั่งกระผมไปบางคนบอกว่าเฮ้ยเชียนมันปีครึ่งมันออกลูกแล้วว่ะ <laughs> บางท่านบางคนก็อย่างนั้น แล้วแต่การดูแลนะโดยหลักๆแล้วเนี่ยผมให้ไม่เกิน2ปีนะท่านผู้ชมนะให้ไม่เกิน2ปีแหละท่านก็จะได้ลูกได้ผลของการออกลูกให้เราได้เห็นได้โชยได้ชิมกันนะครับนี่ ตื่นเต้นกันไม่ไหวใหม่ๆหมาดๆส่งกันเข้ามานะจากที่ ร้านเขาใหญ่ซีฟู้ดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาอันนี้ท่านก็สั่งผมไปหลายต้นแหละนะสั่งไปหลายต้นเลยออกลูกแล้วครับโอ้ดูแลดีมากโตเร็วมากออกลูกแล้วส่งภาพให้ดูมาแล้ว นี่ท่านผู้ชมดูเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับผม ผมไม่มั่นใจมันมืดๆนะท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหม เดี๋ยวปรับกล้องหน่อย ปรับเป็น auto ปรับ auto เห็นไหม ครับ ปรับ auto เห็นไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมดึงภาพเนี่ย ส่งให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ นี่ภาพที่ท่านได้กรุณาส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับตอนนี้บางลูกเนี่ย ก็เริ่มออกสีแดงนะครับโดยส่วนใหญ่ยังเขียวอยู่ท่านผู้ชมครับโอ้โหลูกใหญ่ฮะลูกใหญ่ดูแลดีหัวเราะอย่างมีความสุขเลยท่านผู้ชม <laughs> หัวเราะอย่างมีความสุขเลยบอกว่าได้แล้ว พอใจมากคุณนี่สีแดงสีแดงท่านผู้ชมนะครับสีแดงสีแดงให้ได้เห็นเลยนี่ฮะโชว์เลยโอ้โหลูกใหญ่ ลูกใหญ่สีแดงนี่แหละท่านผู้ชมที่เคารพครับนะ นี่เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรด้วยนะ ท่านผู้ชมที่จะไปชิมที่นู่นจะไปอุดหนุนที่นู่นได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้เพราะว่าผม ได้ขออนุญาตนะท่าน เจ้าของเขาใหญ่ซีฟู้ดแล้วเนี่ยท่านเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีน่ารักมาก นะครับผมขออนุญาตไว้เดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นเบอร์โทรนะท่านนะบอกโอ้ได้เลยได้เลยยินดี นะครับ พี่ๆน้องๆเราที่อยากจะมาชิมอยากจะมาอุดหนุนกันที่ร้านเขาใหญ่ซีฟู้ดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็จะได้เลยท่านผู้ชมนะอ้าวให้เห็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับนี่แหละครับ อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดนะ V32 ลูกใหญ่ๆสีแดงๆนะท่านผู้ชมให้ดูกันให้ดูกัน
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชมทิวทัศน์แมกไม้สายลม ชื่นชมธรรมชาติเพลินตา ชายหาดทะเลเม็ดทรายล่องแก่งน้อยใหญ่ไฟหา พักผ่อนสุขสมอุรา เรามาเที่ยวไทยด้วยกัน
วัดวาอารามงามล้ำสถาปัตยกรรมวิไลช่ำชื่นวิวสวยน้ำใสมรดกของไทยมากครันรอยยิ้มที่ยังลือนามคือยิ้มสยามเรานั้น
เมืองไทยดุจแดนสวรรค์เชิญท่องเที่ยวกันเพลินใจ ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย
สวัสดีครับคุณวิเชียรวันนี้เริ่มเข้าสีแล้ววันนี้วันที่
มาเรามาเที่ยวไทยที่
28 เมษายน 2567 เริ่มมีสีสันแดงขึ้นมาแล้ว ดูดูดูโอ้กี่เซนวะเนี่ย5 เซนแล้ว5 เซนปะดูเนี่ย ใช่ไหมวะเนี่ย5 เซนแล้วเนี่ย ยังไม่ออกแดงเลยเนี่ย5 เซนแล้วเนี่ย5 เซน แต่ละลูกเนี่ย5 เซน
ตามสายพันธุ์เขาเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชมนะลูกสีแดงๆยาวๆใหญ่ๆนี่นะครับความหวานนี่หวานกรอบเลยหวานกรอบฉ่ำเลยท่านผู้ชมอร่อยมากอร่อยมากนะ ลูกใหญ่อร่อยหวานกรอบนะท่านผู้ชมนะเห็นไกลๆก็สวยเลย <laughs> ดึงดูดใจนะครับดึงดูดใจเลยนะที่สำคัญนะสายพันธุ์เนี่ยโตเร็ว โตเร็วจริงๆนะครับโตเร็วแล้วก็ออกลูกเร็วเห็นไหมฮะนี่ขนาดนี้เลยท่านผู้ชมครับใหญ่ขนาดไหนดูเอาเองเถอะดูเอาเองดูเอาเอง <laughs> ตัดสินใจดูได้ตัวท่านเองนะครับหลายท่านได้ชิมกันแล้วก็เอาเมล็ดเพาะเองเลยนะไม่ต้องรอคอยผมนี่เห็นไหม นะครับสีแดงสดใส นะครับลูกใหญ่ๆหวานกรอบอร่อยเลยฉ่ำเลยท่านผู้ชมนะครับช่ำๆกันเลยแหมสมัยนี้ศัพท์คำว่าฉ่ำนี่ไปอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าหวานฉ่ำของเรานะครับนี่วัดให้เห็นเนี่ย5 เซนครึ่งนะท่านผู้ชมนะครับผมนำเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ท่านเห็นเลยเนี่ยนะ5 เซนครึ่งเนี่ยขนาดความยาวของเขานะครับแล้วความอ้วนของเขานี่4 เซน ว่าวัดความอ้วนให้เห็นแล้วตอนหลังมาผมมีเครื่องไม้เครื่องมือ <laughs> วัดเพิ่มเติม4 เซนนะผู้ชมนะครับนี่ของดีท่านผู้ชมต้องปลูกต้องปลูกปลูกกันไว้เลยท่านผู้ชมที่เคารพครับไม่ผิดหวังแน่แท้
แน่ แล้วส่วนท่านที่สนใจ โอ้ยเข้า1 ขวบปีแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมครับนี่แหละครับต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยกันเลยต้นตัวเมียนะ สายพันธุ์ดีแดงอินเดีย V32 โอ้โหสวยงาม เห็นไหมเห็นไหมใหญ่เลย เอาไปปลูกเนี่ยผมให้นะอย่างช้านะ2 ปีนะอย่างเร็วก็ปีครึ่งนะครับอย่างเร็วก็ปีครึ่งออกลูกแน่ จัดกันไปจัดกันไปนะเพื่อที่จะ ให้ท่านได้ของดีๆไปปลูกกันเป็นแถว นี่ครับราคา 1,500 <laughs> นะ 1,000 ไม่ไหวละ ไม่พอค่าห้องแลบนะไม่พอค่าห้องแลบนะท่านผู้ชมนะอ่ะ1,500 1,500 1,500 1,500ก็รวมค่าส่งนะรวมค่าส่งอยู่ในตรงนี้เลยนะครับ จัดเป็นราคาที่เบาๆนะไม่หนักจะได้ของดีไปนะครับ ส่วนบางท่านบางคนคอมเมนต์บอกว่าซื้อเขากินดีกว่าเอ้าสะดวกแบบนั้นก็เอาแบบนั้นไม่ว่ากันแล้วแต่ส่วนบางท่านบางคนบอกว่าปลูกเองดีกว่ามีของตัวเองได้ลุ้นได้ดูนะครับได้ชิมแล้วก็ได้เอาเป็นมรดกให้ลูกให้หลานในอนาคตอ้าวก็เรื่องของท่านไปนะสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับจะไปบังคับขู่เข็นใจกันไม่เอา นี่ต้นใหญ่ต้นสวยนะครับ ได้อย่างนี้เนี่ยไม่ผิดหวังละท่านผู้ชมที่เคารพครับจัดกันให้จัดกันไปจัดกันดูจัดกันดีจัดกันไปเลยนะครับนี่คือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีสายพันธุ์อินทผลัมที่เรียกได้ว่าคนได้นิยมชมชอบในรสชาติขนาดความสวยโอ้ยสีสันได้เลยนะครับ V32 นะจ๊ะท่านผู้ชมที่เคารพครับอ้าวให้ได้ดูกันต้นสวยๆต้นสวยๆให้ชมให้ชมนะครับ นี่ ยกไปไว้เก็บรอส่ง รอจัดส่งนะครับนะรอจัดส่งให้ท่านเลย นี่ สั่งกันเข้ามา รอจัดส่งสั่งกันเข้ามาเอาแพลนกล้องแพลนกล้อง <laughs> เอาแบบนี้เอาธรรมชาตินะผู้ชมนะครับ เอาธรรมชาติแล้วก็ปะปนกับความขี้เกียจนะท่านผู้ชมนะ เอาเป็นว่าผมเรียนท่านว่าเอาความเป็นธรรมชาติของการถ่ายทำก็แล้วกัน แล้วก็ ปะปนผสมกับความขี้เกียจ แต่จริงๆผมก็เคารพผู้ชมแหละนะเคารพผู้ชมแต่ว่าเพื่อที่จะให้มันได้บรรยากาศแบบธรรมชาตินะธรรมชาติธรรมชาติเลยเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่เป็นการตัดต่ออะไรมากมายนะตัดต่อมากมันจะกลายเป็นว่าเราก็ เอาภาพเด็ดๆเท็ดๆเท่านั้นนะไปนำเสนอนะครับ มันก็มีข้อครหากันแบบนั้น ฉะนั้นเราก็แบบนี้เลยนะ เอาเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับโอ้ยอย่าล่วงขาด ถุงขาดอ้าย จัดถุงขาดร่วงเลยนะ นี่ เอาไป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 เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไปเลยเอาไปเลยต้นใหญ่ต้นสวยต้นอวบ นะหมดนี้เนี่ยเสียดายเลยนะถ้าช้านะ หมดนี้เสียดายเลยนะช้าเนี่ยนี่ครับ ต้นสวยขนาดนี้ นะท่านผู้ชมนะ แตกใบขนนกแตกหนามบ้างแล้วก็มีนะครับ มีแตกใบขนนกบ้างแตกหนามบ้างก็มีเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดี V32 นะจ๊ะท่านผู้ชมครับ นะครับรีบสั่งกันด่วนเลยผลกำลังมาเอาไปปลูกโตปรูด โตเร็วนะครับโตเร็วโตเร็วนะ ก็เริ่มร่อยหลอลงไปเยอะแล้วนะ ร่อยหลอลงไปเยอะนะท่านผู้ชมนะว่ากันไปสั่งกันเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้